สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่2นะครับ ที่หัวจักรอุลตร้าแมนจะได้ออกมาใช้กันนะครับ ซึ่งเมื่อวานเป็นวันแรกนะครับ ก็เกิดปัญหาซะแล้ว เกิดปัญหาขบวนไหนล่ะ โดดพิเศษอุตราวิถีขบวน9นะครับ เนื่องจากว่าตอนที่รถออกจากสามเสนมาแล้วเนี่ย รถจะเข้าบางซื่อราง3นะครับแต่กลับกลายเป็นว่าต้องไปเข้าราง4แทนเพราะว่าสายไฟเนี่ยนะครับสายไฟมันอยู่สูงนะครับ คือถ้ารถเข้ามาจอดมีสิทธิ์ขาดได้นะครับ แค่วันแรกนะฮะเนี่ยขบวนสายเหนือก็มีปัญหาเล็กน้อย มีปัญหาไม่เยอะนะครับมีปัญหาเล็กน้อย วันนี้ก็เข้าสู่วันที่2นะครับที่หัวจักรอุลตร้าแมนจะได้ออกมาใช้กัน ก็จะเปลี่ยนเลขนะครับ ไม่ใช่เลขเดียวกันนะครับก็จะเปลี่ยนเลข อย่างเมื่อวานเทียบปฐมฤกษ์ทำเลขไหนก็ต้องกลับเลขนั้นนะครับ รู้สึกว่าทางนู้นจะเป็นรถสินค้า630นะครับ หรือเปล่าไม่รู้นะครับ รถธรรมดา211กรุงเทพตะพานหิน จอดชุมแสงเสร็จแล้วไปจอดทีหนึ่งที่วังกาบบางบุนาคหอไกลนงตะขบ ไปสิ้นสุดที่ตะพานหินนะครับ ขอชี้แจงข่าวเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับ สำหรับใครที่สงสัยนะครับว่าทำไมรถด่วน8385ถึงไม่ได้ใช้หัวจักรอุลตร้าแมน ก็เพราะว่ามีปัญหาตรงกล้องวงจรปิดของสถานีนะครับ ไม่รู้สถานีไหนนะครับแต่มันเป็นกล้องวงจรปิดที่อยู่ ใกล้ๆกับหัวจักรอุลตร้าแมนนะครับไม่สามารถ มาใช้ได้2วันนี้ก็เลยต้องใช้พี่ฮิตาชิไปก่อน พี่ฮินั่นแหละครับย่อ ต้องใช้ไปก่อนแล้วถ้าแก้ปัญหาเสร็จแล้ว คาดการณ์นะครับว่าจะได้ใช้หัวจักรอุลตร้าแมนจริงๆเนี่ย ไม่วันพรุ่งนี้ก็วันอังคาร ไม่ก็วันพุธเลยนะครับที่จะได้ใช้กัน ในสายเหนือเอ้ยขออภัยครับในสายใต้นะครับ2ขบวน8385ส่วน31 37 45ไม่มีปัญหาอะไรนะครับรถสามารถไปได้ ทางนู้นก็คือรถสินค้านะครับ211จอดรอทางรถสินค้าอยู่นะครับตอนนี้ ถ้าเป็นรางคู่นะครับรถจะสวนกัน ก็คือรถสินค้าอยู่รางนู้นใช่ไหมวิ่งผ่านฉลุยไปเลยแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น211ที่เข้ามาจอดนะครับ นี่นะครับบรรยากาศยามกลางคืน ยามค่ำคืนนะครับ เรามาดูของนะครับมา นี่นะครับจะขึ้นไปกับ109กรุงเทพเชียงใหม่นะครับ ใช่ไหมเนี่ย ใช่นะครับ ไปเชียงใหม่ทั้งหมดนะครับ6ชิ้นด้วยกัน211จอดรอทางอยู่นะครับ อย่างที่ผมบอกเนาะขออภัยจริงๆเมื่อวานนี้ที่ไม่ได้ถ่ายขบวน52กับ13คือผมถ่ายแหละแต่ผมไปลบคลิปนะครับขออภัยวันนี้ถ่ายแน่นอนนะครับรอดูได้เลย ขบวน9ใช้หัวจักรอุลตร้าแมนแล้วก็ขบวน13เหมือนกันนะครับ ในสายเหนือจะนำร่อง2ขบวนก่อน ส่วนด่วน51เนี่ยจะมาตอนไหนไม่รู้นะครับ ไปดูคลิปได้นะครับเมื่อวานขบวน9ผมลงให้แล้วนะ วันนี้จะลง13ให้นะครับถือว่าเป็นการชดเชยแล้วกัน เป็นการชดเชยเมื่อวานแล้วก็วันนี้นะครับถ่ายวันเดียวเลย ท่านผู้ชมจะได้เห็นนะครับ รถธรรมดา211กำลังรอทางรถสินค้าอยู่นะครับตอนนี้
ยังจ้ะขบวนนี้มันยังสวนกันอยู่ไม่ใช่
รถสินค้าเข้านะครับ
รถสินค้ามาก่อน
เฮ้ย รถสินค้า602นะครับ ใช่เลยถ้าเป็นตู้อย่างนั้นต้องใช้รถสินค้า602แน่นอน โอ้วันนี้ช้ามาเยอะพอสมควร ช้ามา1,000 กว่านาทีเลยมั้งเนี่ย ต้องใช่นะครับรถสินค้า602บ้านใหม่ชุมทางบางซื่อ รถจะไปถึงบางซื่อประมาณ5 ทุ่ม ไม่ก็เที่ยงคืนนะครับ โอ้โหเอาเลยเว้ย วันก่อน601มาคืนอันนี้602นะครับ ขบวนสั้นนะครับไม่ยาว อาจจะยาวแหละ <laughs> เอาสตอมทางขบวนนะครับเราดูรถสินค้า602กัน รับห่วงไปเจอ109นะครับ แล้วก็จะไปเจอ207กรุงเทพนครสวรรค์ เอาสตอม4214ทางขบวนนะครับโอ้โห กล้องเบอร์ขออภัยนะครับ นี่นะครับรถสินค้า602ชุมขออภัยครับบ้านใหม่ถึงชุมทางบางซื่อนะครับ จะใส่ ผมไม่รู้นะว่าเขาใส่สินค้าอะไรนะครับ มีกี่ตู้เนี่ย1 2 มี10ตู้นะครับ ถ้านับรวมเนี่ยจะมีประมาณ ประมาณ20ตู้นะครับ แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ย10นะครับ เพราะว่ามันใส่ได้ทีละ2ตู้นะครับ นี่แหละฮะ ขบวนนี้อาจจะมาไม่บ่อยนะครับ601กับ602เนี่ย บางทีมา2วันติดกันก็คือมาวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ ไม่ก็สัปดาห์เว้นสัปดาห์นะครับ ไม่ก็2วันมาทีนะครับสำหรับขบวนนี้ สายเหนือจะเจอตู้คอนเทนเนอร์ไม่บ่อยนะครับ จะเจอบ่อยสุดจะเป็นสายใต้กับสายตะวันออก ถ้าสายเหนือเจอด่วนนำนะครับ รองลงมาจะเป็นรถปูนแล้วก็นี่แหละครับตู้คอนเทนเนอร์ แต่ก่อนมันไม่ได้เป็นตู้คอนเทนเนอร์นะครับมันเป็นรปยนะครับ มันเป็นตู้เก่าอ่ะ หาดูได้ยากมากตอนนี้ มาแล้วนะครับ211กรุงเทพตะพานหิน รถธรรมดาของใครหลายๆคนนะครับหนึ่งในนั้นก็คือผม ผมนั่งบ่อยนะครับขบวนนี้ ผมนั่งบ่อยนะครับขบวนนี้211เปิดหวีดทักทายกันนะครับโอ้โหสุดยอดสุดยอด รถช้ามา20กว่านาทีนะครับ มาแล้วนะครับ211กรุงเทพตะพานหิน รถไปสิ้นสุดแค่ตะพานหินนะครับขบวนนี้ ถ้าจะนั่งไปพิจิตรพิษณุโลกต้องต่อรถเร็ว109นะครับ
แกไม่รู้ไง
ต้องต่อรถเร็ว109นะครับถ้าจะไปพิจิตรพิษณุโลก211ไปสิ้นสุดแค่ตะพานหินนะครับ กรุงเทพตะพานหินนะครับขบวนนี้ เอาซอมทางขบวนนะครับ เอาสตอม4419นะครับ
ที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสงผู้โดยสารมีความประสงค์ลงสถานีชุมแสงจอดรถจาก
นี่นะฮะ ไปสิ้นสุดแค่ตะพานหินนะครับขบวนนี้
916 ขบวนรถที่ต้อง
602ออกแล้วนะครับ
เป็นขบวนรถธรรมดา
ดูป้ายนะครับกรุงเทพตะพานหิน ป้ายจะเป็นฟ้าฟ้าขาวนะครับสีฟ้าขาว
มีรถโดยสารนำชุมแสงและออกเที่ยวที่
601ออกแล้วนะครับออกไปยังไวเลยโอ้โห รีบนะฮะรีบ601ออกไปที่เรียบเอ้ยขอไปครับ602ออกไปที่เรียบร้อย นี่นะครับ
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีชุมแสง
ตู้สุดท้ายไปแล้ว
หยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี บางมูนาค หอไกร ดงตะขบ และตะพานหินเป็นสถานีปลายทาง
ขอพูดอีกรอบนะครับว่า รถไปจอดทีหนึ่งที่วังก่างปางมูนาคหอไกลนนตะกบไปสิ้นสุดที่ตะพานหินนะครับ คาดการณ์นะครับว่าเราจะไปถึง ตะพานหินประมาณ ทุ่ม 40 นาทีนะครับ คาดการณ์นะครับมันเป็นแค่การคาดการณ์ ออกไปแล้ว ไปอย่างไวเลยนะฮะ